ฟังเสียงครับเสียงจะมาแต่ไกลครับ ฟังครับฟังเสียงครับเสียงจะมาก่อนครับ รถอะไรดูเอาละกัน เออดู
คนขับลงมาแล้วทำไง
เอาขับซ้ายครับคันนี้เฮ้ยยะโอ้โหสุดยอด ขับซ้ายครับคันนี้ครับโอ้โห สุดสุด แน่นอนครับไม่ได้ขับฝาครับขับซ้ายครับเอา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้
เดี๋ยวก็เหยียบคนขับหาย
โอ้โหสุดๆฮะ ขับซ้ายนะครับมาครับนี่ขับซ้ายครับ ปอด ทีแรกตกใจหมดเลยนึกว่าคนขับลงมาครับที่ไหนได้ครับรถขับซ้ายครับ เรามาดูรถเมืองนอกกันบ้างครับ
พี่เพิ่มก็ขึ้นยาก
มาดูรถเมืองนอกกันบ้างครับมาดูครับ
บ้านเราจะขึ้นยังไง ถ้าเป็นเมืองไทยเรา รถอนุรักษ์รถเก็บ
เอาครับ เอาครับเอาครับมาดูครับขับซ้ายครับแน่นอนจริงๆครับ นี่ดู โอ้โห สวยๆครับสวยๆ น่าจะโตโยต้าทั้งคู่ครับ ท่อโผล่มาอยู่ข้างหน้านู่นครับดูครับ โอ้โหแน่นอนครับดูครับโอ้โหแจ๋วครับ ท่อโผล่อยู่ข้างหน้าทั้งคู่เลยครับเนี่ย สวยจริงๆครับทั้งสองลำเลยครับ เอาครับ ดึงสลิงเชือกยาวไปนู่นแล้วครับ เตรียมตัวแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกัน เอายังไงครับวินครับวินอ้าวเตรียมตัวครับ วินครับวินแล้วครับ ลงแล้วครับลงแล้วครับ ตกคันหลังครับคันหลัง คันหลังครับนี่ นี่โอ้โห หน้าทิ่มลงไปขนาดนี้เลยครับเอาครับดำน้ำครับ เอาครับโอ้โห ลุยครับลุยครับนู่นครับไปแล้วหนึ่งลำครับ อ้าวลำนี้ไม่ไปครับ เอาไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับ
เวลมันหลุดเนี่ย เนี่ยเวลเวลมันหกเจ็ดเมตรมันไอ้โน่นมันกว่าแล้ว
ไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้นครับ ยังไงครับขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับ ยังไม่ขึ้นครับ น่าจะเอาคันนี้กลับครับเอาคันนี้ดึงกลับ ไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้นครับโอ้โห ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้นครับ อืมรถแต่ละคันไฟจมน้ำได้ครับดูครับไฟมุดอยู่ในน้ำเลยครับ โอ้ไฟมุดอยู่ในน้ำไม่กลัวครับ ฮึม ไฟมุดอยู่ในน้ำไปแล้วครับโอ้โหแจ๋วจริงๆ โอ้ ลูกไฟออกท่อไอเสียเลยครับ ไม่ขึ้นครับ อือหือ ไม่ขึ้นครับ จริงๆทำแผ่นเล็กไว้อะเป้ยพี่ว่านะดุนได้แผ่นเล็กดุนขึ้นไปเลย จะไปมันจะไปยากตรงไหนอะเนาะ <laughs> เอาครับแมคโครดึงครับยอมแพ้ครับแมคโครดึงครับ ขึ้นไม่รอดครับต้องใช้แมคโครช่วยแล้วครับ สู้ไม่ไหวครับ คันนี้ก็อีกหนึ่งคันครับติดเครื่องรออยู่ตรงนี้ครับอยู่ในน้ำครับ โอ้โห สุด
อันนี้มันจะขึ้นไม่รอด
สุดๆเลย
จริงๆคันนี้หนักไม่น่าจะขึ้นอย่างนี้หรอก
เอาครับแมคโครช่วยครับยกครับยก ยกครับยกยกครับเอายกหน่อยยกยกให้หน้าลอย ยกครับยก โอ้โห
หนักขนาดไหนก็ดู สงสัยเหล็กต่างประเทศดีกว่าเหล็กบ้านเราครับ
<laughs> ยกยังไม่ขึ้นครับ
ดูดไม่ออก
ยกครับยกครับ
สองร้อยก็ถึง
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วฮึบเอาฮึบเอาฮึบ เอาฮึบขึ้นแล้วฮึบขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ยกหน้าลอยเลยครับ ยกหน้าลอยไปเลยครับ โอ้โห เอาครับยังไงครับ ยกลอยเลยครับ
ตอนนี้คนละคันทางนู้นอาจจะเก่งไม่เท่ากัน อาจจะเก่งน้อยกว่า
ยังไม่ขึ้นครับ ยกลอยได้แต่ยังไม่ขึ้นครับ
จริงว่ะ ถ้าใครมีไฟดีนะ เออไฟฉายก็แน่นอนพี่ไฟ แน่นหนัก งอแล้วสองร้อยแล้ว รถอีกที่นั้นไปถามมันเป็นไง
โอ้แม่โคก็แรงนะเว้ยเนาะ
ไม่ได้ที่สำคัญ
ยกลากเลยอะนะ โอ้โห
โคห้าตันนะครับ
แล้ว
โคห้าตันห้า อย่างหนูเลยสามตัน รถขนมเป็นยา ไม่รู้อ่ะ อันนี้เขาล่องเลยจะไปทางนั้นเลย
เฮ้ยคันนี้อาจจะกระโดดเหาะข้ามเลยก็ได้
บอดี้มันนักมันเป็นไปได้ยาก
อ่าแต่ไปเล่นไปก็อาจจะมีแรงเยอะก็ได้ด้วยเนี่ยอาจจะ กระโดดเลยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้วิ่งฟรีวืดขึ้นไปทางนู้นฟืดกันนะจะหนาว
ครับมือเฟลเลยครับ
ถึงว่าเนี่ย คือเขาไม่ขึ้นนะเขาเขาไม่เขาไม่ถอยหลังขึ้นเนี่ยแสดงว่าเขาอยากจะไปทางนู้นนะนะ
ใช่ใช่
เออไม่แน่อาจจะเหาะข้ามก็ได้เดี๋ยวดู เห็น body อย่างนี้ฮะ ทำไมสไลด์ลงเลย
ถุงรองตูดหายไปไหนวะ
เนี่ย
อยู่ที่ไปไกลอ่ะ
ลองไปลองมาถุงรองตูดหาย
คิดดู
โอ้ตายแล้ว
พี่ลูกดูว่าทำไมมันไม่ลื่นวะถุงรองตูดหายไปไหนวะ
คิดดูไปไกลแบบไหนไปเป็น ขึ้นแล้วไปใหญ่ขึ้นแล้ว วันนี้มีมีอยู่คัน
อ่า
วิ่งมาพอกลางรถพอกลางคัดอยู่เลย
อืม ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วช่วยดินหน่อยช่วยดินหน่อย โอ้กระทางมันยุบเหลือเกินน่ะทางมันเละตุ่มเป๊ะเลยอ่ะมันจะไปไหวอย่างนั้น ทางมันเละตุ้มเป๊ะเลย ไอ้แต่คันเดียวยังพอดินได้เนาะคันเดียวถ้าจะมันเนาะอย่างนี้เนาะก็มีไหมแบบนี้คันเดียวอ่ะ
ครับ ครับ มีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะป่าเอาเพ่นแบบทีเดียว
เออแบบ
คันต่อคันแต่เราต้องเดินไปดูมันพร้อมกันหมด
เออแบบคันต่อคันอ่ะ ก็ใช่ไงเราเราเราเดินไปดูแบบนั้นดีกว่าอย่างนี้มันลากกันแบบเราไม่ได้เห็นคันต่อคันดินไง
ครับมันมีคันเดียว
เออต้องเอาคันต่อคันดิน
แต่สมมติคันเดียวบินข้ามหมดแล้ว
ใช่ คันเดียวเราต้องบินดูบินดินน้ำมันดิ อ๋อ
เรา วิ่งขึ้นฝั่งนู้น
เอาละครับขึ้นไปแล้วครับ